สำหรับวันนี้ ก็ขอท่านทั้งหลาย ฟังแนะนำในการเจริญมหาสติปัฏฐานสูตร เรื่องราวในขันธบับ เรื่องราวของมหาสติปัฏฐานสูตรนี้ก็ขอได้โปรดทราบ ว่าผมไม่ได้สร้างขึ้นเอง ผมแนะนำท่านตามคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นในตอนต้นก็จะขอนำพระบาลี มากล่าวให้ท่านฟังก่อนตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ท่านกล่าวว่าปุณณจัปรังภิกขเวภิกขุ ธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติเป็นต้น ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอยู่อีกภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคืออุปาทานขันธ์ห้า ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอย่างไรภิกษุ ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคืออุปาทานขันธ์ห้า ท่านว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาดังนี้ว่า อย่างนี้รูป คือสิ่งที่สามารถจะทรุดโทรมได้ อย่างนี้ความเกิดขึ้นของรูป อย่างนี้ความดับไปของรูป อย่างนี้คือเวทนาความเสวยอารมณ์ของรูป แล้วก็กล่าวต่อไปอีกว่าอย่างนี้ความเกิดขึ้นของเวทนา อย่างนี้ความดับไปของเวทนา อย่างนี้สัญญาคือความจำ อย่างนี้คือความเกิดขึ้นของสัญญา อย่างนี้คือความดับของสัญญา อย่างนี้สังขารคือความคิด สังขารนี่ไม่ได้หมายถึงร่างกายนะ สังขารนี่ขันธ์ห้านี่ ได้กับความคิด แต่ว่าอย่างนี้คือความเกิดขึ้นของสังขาร อย่างนี้ความดับของสังขาร อย่างนี้วิญญาณคือความรู้สึก อย่างนี้คือความเกิดขึ้นของวิญญาณ อย่างนี้คือความดับไปของวิญญาณ ดังนี้ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรม เป็นไปในภายในบ้าง และย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นไปในภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นไปทั้งภายในทั้งภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในธรรมบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในธรรมบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในธรรมบ้าง ก็หรือสติว่าธรรมมีอยู่ เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้น แต่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่รู้ แต่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่อาศัยระลึก เธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วย ย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคืออุปาทานขันธ์ห้าอย่างนี้แล ฟังบาลีแล้วรู้เรื่องไหม บาลีที่ต้องมาอ่านให้ท่านฟัง ก็เพราะว่าจะได้เปลื้องคำที่ว่าผมเอาธรรมะ หามาสอนกันเอง และได้พูดกันตามในหนึ่งว่าประกาศตนเป็นพระพุทธเจ้าเสียเอง นี่เรื่องนี้ผมกลัว ว่าการที่จะประกาศตนเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองนี่กลัวจะต้องไปอยู่กับเทวทัต จึงนำเอาธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นภาษาบาลี ที่ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกมาอ่านให้ท่านฟังก่อน ตอนนี้ก็มาว่าถึงสร้างความเข้าใจกัน ถ้าเราฟังภาษาบาลีกันเป็นดุ้น ความเข้าใจน่ากลัวจะไม่มีแน่ นี่เราว่าไม่ได้เพราะท่านที่ฟังอยู่ถ้าจะเป็นนักปราชญ์ก็ได้ สำหรับในขันธบับคืออุปาทานขันธ์นี่เป็นวิปัสสนาญาณล้วน ไม่ใช่สมถภาวนาเมื่อวานนี้นิวรณ์ยังเป็นสมถภาวนาควบวิปัสสนาภาวนา คือตั้งแต่อานาปานบัพเป็นต้นมาถึงนิวรณ์ ท่านควบทั้งสมถะและวิปัสสนาร่วมกัน นี่มาพอถึงขันธบัพ เรียกอุปาทานขันธ์คือขันธ์ห้า คำว่าอุปาทานแปลว่าการเข้าไปยึดถือ อันนี้พระพุทธเจ้าสอนเป็นวิปัสสนาญาณล้วน ความจริงเรื่องขันธ์ห้านี่เราก็เข้าใจกัน แต่ว่าหนึ่งรูป คำว่ารูปมี มีสภาพอยู่สองอย่างคือมหาภูตรูปอย่างหนึ่ง อุปาทายรูปอย่างหนึ่งผมจะไม่พูดให้มาละเอียด จะยุ่งไปเปล่าๆรูปก็มีสภาพที่เราสามารถจะเห็นได้โดยตา ท่านบอกสภาวะของรูปเช่นรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุเนี่ยที่เราเห็นได้โดยตา มันเป็นรูป ในรูปนี้มีสภาวะเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลาง มีการสลายตัวไปในที่สุด ท่านบอกว่าให้รู้จักอาการเกิดของรูปและอาการดับของรูป รูปที่มันจะเกิดได้เพราะอาศัยอะไร ถ้าไปรูปคนรูปสัตว์เราก็เดากันแบบง่ายๆว่าอาศัยพ่ออาศัยแม่ มีพ่อมีแม่จึงมีลูกเมื่อลูกเกิดขึ้นมามันก็มีรูปของลูก นี่อย่างนี้เป็นประเภทกำปั้นทุบดินเขาไม่ใช่กันนักปฏิบัติสมถวิปัสสนา เขาต้องหาเหตุว่ารูปที่มันจะเกิดขึ้นมาได้ในเพราะอาศัยกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรม เหตุสี่อย่างนี้มันเป็นปัจจัยให้เราเกิด เรื่องเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นมันเป็นเครื่องประกอบตัวสำคัญก็คือรูป แก้รูปตกก็แก้อย่างอื่นตกหมด เมื่อแก้เป็นที่อย่างแก้แค่รูปพอ นี่กิเลสที่เกิดรูปกิเลสคือความเศร้าหมองจิตคืออารมณ์เลว เตือนว่าความชั่วเป็นของดี ความดีเป็นของชั่ว อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าทุกคนจงเคารพในศีลห้านี่มันเป็นเหตุเบื้องต้น อย่าทำร้ายกันอย่าอย่าลักจะขโมยกันอย่าประผู้แย่งความรักกันอย่าโกหกมดเท็จอย่าดื่มสุราเมรัย แต่เรากลับมีความรักชีวิตของเรามากกว่าชีวิตของบุคคลอื่น ชอบเอาชีวิตของบุคคลอื่นมาเลี้ยงตัว เห็นได้ง่ายๆฆ่าสัตว์มาเลี้ยงตัวเองตัวเองชีวิตเดียวแต่สัตว์กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนชีวิตที่เราฆ่า แล้วถ้าเขาจะมาฆ่าเราบ้างเราชอบใจไหม เราไม่ชอบ แล้วเราไปฆ่าเขาเขาชอบไหมล่ะ ถ้าหากว่าท่านคิดว่าเขาชอบก็คงจะมีสติเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าไม่บ้าก็บอ ทีนี้ความชั่วอย่างหนึ่งที่เห็นกันง่ายๆก็ได้แก่การลักการขโมยทำลายทรัพย์สินทรัพย์ทรัพย์ของชาวบ้าน ถ้าเขาจะลักจะขโมยเราบ้างเราชอบไหมเราก็ไม่ชอบแต่เรายังทำ นี่การยื้อแย่งความรัก ของชาวบ้านเราชอบทำแต่เขามาทำกับเราบ้างเราชอบไหมเราไม่ชอบ การโกหกมดเท็จเราชอบโกหกให้ชาวบ้านเขาฟังแต่ชาวบ้านเขาจะโกหกเราบ้างเราชอบไหมเราไม่ชอบ การไร้สติสัมปชัญญะมีสภาพเหมือนคนบ้าเราชอบไหม เราไม่ชอบแต่เรากินเหล้า แต่คนกินเหล้ามันก็คนบ้าดีๆไม่ใช่คนดีไร้สติสัมปชัญญะ ทำทุกอย่างขาดความละอายทั้งหมด นี่เป็นอันว่าอารมณ์กิเลสคืออารมณ์ชั่วความเศร้าหมองจิตที่เศร้าหมองคือจิตที่ชั่วมันมีอยู่ เป็นปัจจัยให้เราเกิด ตัณหาอีกตัวหนึ่งคือความทะยานอยาก มีความโลภทะเยอทะยานอยากได้ทรัพย์สินต่างๆมาโดยทางทุจริต นี่อีกอันหนึ่งเป็นปัจจัยให้เราเกิด นี่อุปาทาน อุปาทานคือการยึดมั่นถือมั่น ว่าร่างกายของเรานี่มันจะทรงตัวอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย ถ้าเรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวเรายังคิดว่าเราต้องไม่แก่ นี่พอร่างกายเริ่มแก่แล้วก็ยังรู้สึกว่ามันไม่แก่ ที่บางทีแก่เกือบจะเดินไม่ไหวใจก็ยังรู้สึกว่าเรายังไม่แก่ หนักๆเข้าร่างกายมันไปไม่ไหวจริงๆชักจะเริ่มยอมแก่ขึ้นมาบ้าง แต่ถ้าว่าก็ยังไม่คิดว่าเราจะตาย นี่เป็นเขาเรียกว่าอุปาทานตัวยึดมั่นถือมั่นมีความหลงคิดว่ามันไม่ทรงตัวมันเป็นอารมณ์ที่ค้านกับความเป็นจริง เพราะร่างกายเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วมันก็ต้องมีความเสื่อมไปท่ามท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดแต่เราไม่ยอมคิดตามนั้น มีอารมณ์ฝืนอย่างนี้ท่านเรียกอุปาทาน นี่ก็ยังคิดต่อว่าไปว่าคนที่เรารักคนที่เราเคารพวัตถุที่เรารัก <coughs> จะต้องอยู่กับเรา ตลอดไปตลอดกาลตลอดสมัย ไม่เคยคิดว่าพ่อแม่ของเราจะต้องตาย ไม่เคยคิดว่าคนที่เรารักจะต้องตาย และไม่เคยคิดว่าวัตถุทั้งหลายที่มีหามาได้มันจะต้องสลายตัวคิดว่ามันจะทรงตัวเพราะไม่เคยคิดว่าตัวจะตาย อันนี้ก็เป็นอุปาทานตัวยึดมั่นถือมั่นที่ฝืนความเป็นจริง นี่อกุศลกรรมเมื่ออารมณ์จิตมันเลวอย่างนี้แล้วใจการกระทำที่ทำออกไปมันก็ทำแบบเลวๆ เออการที่จะพูดออกไปก็พูดแบบเลวๆเพราะว่าวาจาก็ดีกายก็ดีมันอยู่ใต้ใต้ภายการบังคับของใจ ใจเป็นผู้สั่ง นี่ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าให้รู้อาการเกิดของรูปที่รูปมันจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม เมื่อรูปเกิดขึ้นมาแล้วเวทนามันก็ปรากฏคือความเสวยอารมณ์ที่รู้ว่านี่หนาวร้อน หิวกระหายปวดอุจจาระปวดปัสสาวะปวดไข้ไม่สบาย อย่างนี้มันเป็นเวทนาคือมันอาศัยรูปเป็นสำคัญถ้าไม่มีรูปเวทนามันก็ไม่มี นี่สัญญาได้แก่ความจำจำดีบ้างจำชั่วบ้าง สัญญาที่จะมีมันได้ก็ว่าอาศัยรูป ถ้ารูปไม่มีเสียแล้วสัญญามันก็ไม่มี นี่ผมจะอธิบายแบบย่อ นี่สังสังขารคือความคิด สังขารนี่แบ่งเป็นเป็นสามอย่าง เอาละเอาว่ากันง่ายๆนะคือสังขารคือความคิดในอารมณ์ของความชั่ว ที่เรียกว่าอปุญญาภิสังขาร สังขารคิดไปในด้านในอารมณ์ของความดีที่เรียกว่าปุญญาภิสังขาร สังขารที่เป็นเอกคตารมณ์โมเบกขารมณ์เป็นส่วนกลางเข้าสู่ถึงพระนิพพานเรียกว่า นี่อเนญชาภิสังขาร นี่สังขารคืออารมณ์ความคิดนี่เราต้องการอยู่สองอย่างคือปุญญาภิสังขารกับเนนอเนอเนญชาภิสังขาร อันดับแรกเราต้องการความคิดคือความคิดด้านดี คือหนึ่งไม่ละเมิดศีลห้า สำหรับพระเณรไม่ละเมิดในสิ่งของตน รายการที่สองเราจะมีพรหมวิหารสี่ครบถ้วน รายการที่สามเราจะระงับนิวรณ์ไม่เข้ามายุ่งกับใจ ประการที่สี่เราจะทรงกำลังใจให้มั่นอยู่ในอารมณ์กุศลที่เรียกว่าสมาธิ ประการที่ห้าความคิดของเราจะต้องพันใช้ปัญญาพิจารณาหาจริงของขันธ์ห้าให้พบ แล้วก็ไม่ยึดไม่ถือขันธ์ห้าว่ามันเป็นเราเป็นของเราต่อไป นี่ว่ากันถึงสังขารนะ และตัวสุดท้ายคือวิญญาณ วิญญาณได้แก่ความรู้สึกวิญญาณตัวนี้ไม่ใช่จิต ไอ้ที่บอกวิญญาณออกจากร่างอันนั้นมันเป็นจิตไม่ใช่วิญญาณ วิญญาณตัวนี้จริงๆก็คืออารมณ์ ที่มีความรู้สึกสัมผัส ของแข็งกระทบเรารู้ของแข็งกระทบหนักหรือเบาก็รู้ ของอ่อนกระทบก็รู้เปรี้ยวก็รู้เค็มก็รู้หวานก็รู้เผ็ดก็รู้ รู้สัมผัสการนิ่มนวล มันแข็งมันอ่อนมันเปรี้ยวมันเค็มมันเผ็ดมันเจ็บมันหนาวมันร้อนรู้อันนี้เรียกว่าวิญญาณ วิญญาณตัวนี้มันติดอยู่กับร่างกายติดอยู่กับรูปถ้ารูปดับเมื่อไรวิญญาณตัวนี้มันก็ดับ แต่ว่าที่เขาเรียกวิญญาณอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือจิตตัวนี้ไม่ดับ เมื่อรูปพังลงไปเมื่อไรมันจะไปตามสภาวะของมันที่ทรงอยู่ในสมัยที่เป็นมนุษย์ ที่พระพุทธเจ้าให้ทรงฝึกใน สำหรับในอุปาทานขันธ์ให้ฝึกตัวนี้ให้ฝึกตัวละ ที่แรกเราก็ละเบาๆก่อนอย่าละให้มันหนักนัก ละแต่เพียงว่าหนึ่งสกายทิฏฐิ มีความรู้สึกว่าร่างกายของเรานี่มันจะต้องตายมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความแปรปรวนมาท่ามกลางมีการสลายตัวบริสุทธิ์ด้วยว่าเกิดแล้วก็แก่แล้วก็ป่วยแล้วก็ตาย มันตายแน่เราจำได้ว่าตาย แล้วก็มีปัญญาคือคือว่าสังขารใช้ตัวปัญญาในสังขาร เอาตัวปัญญามาใช้ว่าถ้าเราเกิดมาแล้วเราตายทางที่เราจะไปมีกี่ทางเมื่อตายแล้ว มีอยู่สามทางคือหนึ่ง ไปนรกสู่ทุคติ สองสู่สุคติมีมนุษย์เทวดาหรือพรหม สามนิพพาน เราจะไปทางไหน เป็นนั้นว่าอันดับแรกเราก็ถือกฎสำคัญไว้ก่อนวัดอย่างเลวที่สุดเราก็เป็นเทวดาให้ได้จากมนุษย์แล้วเราไม่ควรจะกลับมาเกิดเป็นคนใหม่ หรือไม่ควรจะไปอบายภูมิ เพราะว่าถ้าเป็นมนุษย์แล้วกลับไปเกิดเป็นสัตว์นรก กว่าจะมาเป็นคนก็ต้องผ่านความเป็นเปรตผ่านไปความเป็นอสุรกายผ่านไป ผ่านการเป็นสัตว์เดรัจฉานก็แย่ นี่ว่านับเป็นแสนกัปกว่าจะกลับมาเป็นมนุษย์ได้เสวยทุกขเวทนาอย่างนั้นไม่ดี อาการอย่างนั้นที่จะเป็นได้เพราะอะไรเพราะเราไม่มีศีลห้าเป็นสำคัญ เราขาดทานบารมีเราขาดพรหมวิหารสี่ ฉะนั้นเราก็หาทางป้องกัน พระองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสอนให้เราเป็นคนมีศีล เราจะทรงศีลให้บริสุทธิ์เพื่อป้องกันอบายภูมิ เราจะมีทานการบริจาคเป็นการปลูกเมตตาความรักเพื่อความสุขของบุคคลอื่น เพื่อหวังความเป็นมิตรเพื่อหวังความอยู่เป็นสุขร่วมกัน แล้วก็เราจะมีพรหมวิหารสี่คือเมตตาความรักในคนและสัตว์ กรุณาความสงสารในคนและสัตว์อยู่เป็นปกติจะไม่เป็นศัตรูกับใคร อารมณ์ใจจะเป็นสุขเราจะไม่อิจฉาริษยาใครเมื่อใครได้ดีพอยินดีด้วย ช่วยความดีของเขาให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อกรรมอันใดเข้ามาถึงเราเกินที่จะเกื้อกูลเกินที่จะแก้ไขได้เราจะไม่ดิ้นรนเราจะวางเฉย ยอมรับนับถือกฎของกรรม เป็นนั้นว่านั้นนอกจากนั้น เราก็ยอมรับนับถือคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการ อย่างนี้เรียกว่าทรงความดีแบบเบาๆรวมความสั้นๆว่าเราคิดถึงความตายไว้เป็นปกติว่าเราต้องตายแน่ แต่การตายคราวนี้เราไม่ยอมขาดทุนไม่ยอมไปอบายภูมิทั้งสี่ ถ้าจะมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ชั้นดีไม่ใช่มนุษย์แบบที่เราเป็นอยู่ หรือไม่เช่นนั้นก็เป็นเทวดาหรือพรหม แล้วก็ยอมรับนับถือก็โดยใช้ปัญญาพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าความดีของพระธรรมความดีของพระสงฆ์ ทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ และมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ คิดว่าความสุขสูงสุดคือพระนิพพานเราต้องการ จะทำอะไรทุกอย่างเราหวังนิพพานอย่างเดียวไม่ต้องการผลตอบแทนในโลกปัจจุบัน ถ้าอารมณ์จิตของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านทรงอยู่อย่างนี้ก็ชื่อว่าเราเปลื้องขันธ์ห้าคืออุปาทานได้แบบเบาๆยังเปลื้องได้ไม่มากแต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอันดับนี้เป็นพระโสดาบัน ในเมื่อเป็นพระโสดาบันแล้วการเกิดเป็นมนุษย์ก็มีกี่ชาติแล้วก็ไปนิพพาน ถ้าทรงอารมณ์นี้ได้แล้วจงอย่าเพิ่งพอในความดี พิจารณาขันธ์ห้านี้นั่นแหละ ว่ามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีในเรา ขันธ์ห้ามันเป็นเรือนร่างที่ตัณหาสร้างขึ้นโดยอำนาจของธาตุสี่ แล้วก็มีวิญญาณธาตุเข้ามาผสม แล้วก็มันจะต้องสลายตัวไปในที่สุด ขันธ์ห้าเต็มไปด้วยความสกปรกขันธ์ห้าเต็มไปด้วยความโสโครกไม่เป็นของที่น่ารัก มีสภาพเหมือนซากศพตัดอารมณ์รักในขันธ์ห้าเสียหมดในด้านกามารมณ์ แล้วอบรมกำลังใจด้วยอำนาจพรหมวิหารสี่ กำลังใจของเรานี้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครทั้งหมด เราจะมีความรักในเพื่อนมนุษย์และสัตว์ เราจะมีความเมตตาสงสารกรุณาเพื่อนมนุษย์และสัตว์ นั่นเราจะให้อภัยแต่ความชั่วที่บุคคลอื่นกระทำเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ ก็บวกกับมีความรู้สึกว่าในเมื่อร่างกายของเราจะพังแล้วที่เขาทำให้เราไม่พอใจนั่นความจริงเขาทำกับขันธ์ห้าไม่ได้ทำกับเราคือจิต เมื่อขันธ์ห้ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเขาจะด่าขันธ์ห้ามันก็เป็นเรื่องของขันธ์ห้าจิตไม่เกี่ยว เขาจะนินทาขันธ์ห้ามันก็เป็นเรื่องของขันธ์ห้าจิตไม่เกี่ยว เป็นอันว่าอารมณ์ของเรานี้ตัดความโกรธเสียได้ด้วยอำนาจพรหมวิหารสี่ และอาศัยที่คิดว่าขันธ์ห้าไม่ทรงตัวเป็นสำคัญ และตัดกามและตัดกามารมณ์เสียได้คือรูปเวทนารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่ทำให้เกิดกามารมณ์มีอารมณ์แห่งความใคร่ในเพศเสียได้ด้วยอำนาจ อสุภสัญญาตามที่กล่าวมาแล้วเห็นที่เห็นว่ามันไม่งาม ถ้าอารมณ์จิตทรงตัวแบบนี้องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสว่าท่านผู้นั้นเป็นพระอนาคามี นี่เราค่อยๆตัดไปแบบนี้มันก็เป็นของไม่ยาก เมื่อเป็นพระอนาคามีแล้ว การเกิดตายจากความเป็นคนก็เป็นเทวดาหรือพรหม ที่จะต้องกลับมาลำบากในความเป็นมนุษย์อีกมันไม่มีเพราะว่าเราจะนิพพานบนเทวดาหรือพรหม ถ้าจิตเข้าถึงความเป็นพระอนาคามีเพียงเท่านี้ชื่อว่าช้างตัวใหญ่เราล้มลงไปเสียได้แล้ว เหลือแต่อารมณ์เล็กๆที่เรียกกันว่าเป็นอุปนิสัย เป็นอนุสัยคือตัวที่เนื่องอยู่ในใจ นั่นก็คือหนึ่ง เราไม่หลงไหลใฝ่ฝันในรูปฌานและรูปฌานว่าเป็นของวิเศษ แต่ว่าเราจะเกาะมันไว้เป็นกำลังเพื่อห้ำหั่นกิเลสตัวเล็กๆที่เหลืออยู่ให้สิ้นไป ความดีเหนือรูปฌานและรูปฌานยังมีอยู่ รายการต่อไปมานะความถือตัวถือตน ว่าเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเราเสมอเขาจะไม่มีในจิตของเรา เราถือว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีฐานะหรือความรู้ต่างกันเพียงใดก็ตาม ทุกคนก็มีขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารเหมือนกันมีอาการสามสิบสองเหมือนกันเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน ตัดความถือตัวถือตนระหว่างคนกับคนและระหว่างคนกับสัตว์เสีย ถือว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันเราสามารถจะเป็นเพื่อนกับคนเลวก็ได้เราสามารถจะเป็นเพื่อนกับสัตว์เดรัจฉานก็ได้ ด้วยสายจิตที่เต็มไปด้วยความเมตตาปราณี แล้วเราก็จะตัดอุทธัจจะคืออารมณ์ฟุ้งนิดหนึ่งคือในฐานะที่เป็นพระอนาคามี บางทีจะมีอารมณ์ขี้เกียจขึ้นมานิดหนึ่งว่าเราพักแค่นี้ก็พอ ตายจากความเป็นคนแล้วเราเป็นเทวดาหรือพรหมเราก็นิพพานบนนั้น แล้วก็วางภาระเสียเราตัดความขี้เกียจตัวนี้เสียว่าในเมื่อไหนๆก็ทำได้มันถึงแค่นี้แล้ว ก็ไม่ควรจะไปพักแค่เทวดาหรือพรหมมุ่งพระนิพพานเป็นอารมณ์ต้องการพระนิพพานเป็นจุดหมายปลายทาง แล้วในที่สุดก็ตัดอวิชชาคือเห็นว่าร่างกายที่เกิดมามีสภาวะเต็มไปด้วยความทุกข์ ที่มันทุกข์ได้ก็เพราะอาศัยตัณหา คือกามฉันทะ และแล้วก็ อุทธัจจะ ขอโทษ ได้แก่รูปราคะและอรูปราคะ คือหมายความว่าเราตัดความพอใจในรูปฌานและอรูปฌาน และตัดความพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกเสียมีความพอใจจุดเดียวคือพระนิพพาน เห็นว่าเทวดาและพรหมเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ไม่ใช่เป็นปัจจัยแห่งความสุข ราคะตัดความกำหนัดยินดีในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก เห็นว่าเป็นดินแดนที่ยังเจือไปด้วยความทุกข์หาความสุขไม่ได้อารมณ์เรามีความหมายอย่างเดียวคือพระนิพพาน และก็ไม่ยึดถืออะไรอะไรทั้งหมดไม่ยึดถือร่างกายของเราไม่ยึดถือร่างกายของบุคคลอื่น ไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกว่าในโลกทั้งหมดนี้เราไม่ต้องการมัน แม้แต่ร่างกายอันนี้เราก็ไม่ต้องการมันจะพังเมื่อไรก็เชิญ ถ้าอารมณ์ใจของบรรดาท่านทั้งหลาย ทำได้อย่างนี้ทั้งหมดองค์สมเด็จพระบรมสุคตกล่าวว่าตัดอุปาทานขันธ์เสียได้ เป็นอันว่ากำลังใจของท่านจบกิจในพุทธศาสนาอรบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย วันนี้ก็หมดเวลาแล้วต่อนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น ใช้คำพิจารณาและภาวนาตามอัธยาศัยและในอิริยาบถที่ท่านต้องการ คือจะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้ตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้เวลาที่ตามตามที่ท่านเห็นสมควร